สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะ ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอนานนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย นะครับ ช่วงนี้ก็ ได้ลอง เติมน้ำมันนะวันนี้วันแรกนะครับของการ รอมานานนะครับดีเซลลง 34 บาท 49 สตางค์รอนานมากนะครับทุกคนก็คงจะ happy นะครับ กับดีเซลลงแต่ว่าของไม่รู้จะลงมากน้อยเพียงใด นะครับแต่ก็คิดว่าค่าขนส่งก็ยังไม่ลงนะครับยังไงก็ยังไม่ลงอยู่แล้ว รออีกสักพักนะครับรออีกสักพัก ถ้าดีเซลเหลือสักประมาณลิตรละ30 บาท ผมเชื่อว่า ข้าวของต่างๆก็คงจะถูกลง นะครับก็คงจะถูกลง นะเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรยังไง รอดูครับตัวนี้ก็กระทรวงพลังงานก็ลดราคาน้ำมันดีเซลลงให้มันถูกลงนะครับ เพื่อช่วยเหลือคนไทยผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ใช้รถดีเซล นะครับ รถดีเซลเป็นรถที่ ใช้งานมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นรถ ที่มีแรงบิดช่วงต้นนะครับไม่ต่างอะไรจากเบนซิน เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง เวลาขับเคลื่อนเนี่ยเบนซินจะรอบจัดกว่าดีเซลจะรอบไม่จัดเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นแบบธาตุหนักๆแต่ว่าเวลาการลากรอบการ พุ่งทะยานเนี่ยเบนซินจะพุ่งไปก่อน แต่พอรอบปลายจะกลับกันนะครับ ดีเซลจะกดไล่บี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 ไก่ก็ไล่บีได้พอสมควร นะครับเอาเท่าที่ผมเคยลองแบบเล่นๆกับเขาดูนะวิ่งความเร็ว120เท่ากัน นะครับความเร็ว120เท่ากัน เบนซินไอ้เครื่องรถเก๋งมันก็จะหน้ามันก็จะแคบลงถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นดีเซลหน้ามันก็จะกว้าง นะครับหน้ามันจะกว้าง หน้าไอ้แก้มมันเขาเรียกว่าแก้มยางสิแก้มยางมันจะกว้างกว่าถ้าเป็นรถเก๋งแก้มยางมันก็จะ แคบๆวงล้อก็จะน้อยความเร็วก็จะได้มากขึ้น และก็ เพราะว่าแล้วก็ซีซีของรถเก๋งมันก็น้อยไงครับเครื่องเล็กนะครับน้อยๆแล้วก็มันก็จะสามารถวิ่งได้ ค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็นดีเซลส่วนใหญ่ก็จะเป็นล้อใหญ่ ล้อหนักนะครับ การพยุงตัวการอะไรของเขาเนี่ยมันก็ตามลักษณะของรถเนาะ อย่างรถผมมันล้อ17นิ้ว แล้วถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็อัปเกรดเป็น18นะครับ18แก้มยางสูง6 60แล้วก็หน้ายางกว้าง6 265นะครับ265นี่คือเป็น standard ของรถทั่วไปละ นะครับ ประเด็นสำคัญของวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของน้ำมันที่มันลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วทำให้เรา ใช้น้ำมันได้ถูกลง50สตางค์ จากแต่ก่อนเนาะก็เติมน้ำมันกันหนักหน่วงพอสมควรถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันยังไม่ลงก็คือพวก power ดีเซลบวกพวกดีเซลพรีเมียมยังไม่ลง โหถ้าลงสักหน่อยดีโอ้โห จะดีมากเลยต่างกันตั้ง10กว่าบาท แพงมากครับ ดีเซลพรีเมียมแพง มีคนเติมไหมมีครับเติมแบบเพียวๆเลยดีเซลพรีเมียม เพราะว่าอัตราการสิ้นเปลือง อะไรต่างๆการพุ่งทะยานของ รถนะครับจากที่ใช้พรีเมียม นะครับจากที่ใช้พรีเมียมแต่รถผมยังไม่เคยใช้พรีเมียมเพียวนะ ยังไม่เคยใช้พรีเมียมเพียว ก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่ามันพุ่งทะยานได้ขนาดไหน นะครับ แต่เท่าที่มีคนจับตัวเลขนะครับมีคนจับตัวเลข ก็ ถือว่า ถ้าใช้ดีเซลเพียว ดีเซลเพียวเลยนะไอดีเซลพรีเมียมขอใช้พรีเมียมดีกว่าเพราะดีเซลเพียวเดี๋ยวนี้ไม่มีขาย ก็เปลี่ยนพรีเมียมเนาะเท่าที่จับตัวเลข นะครับอย่างเช่น Revo ตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับก็เป็นตามที่ผมเคยจับให้ดู นะครับเอาแบบสุดรอบเลยก็ อยู่ที่ 12.21 นะครับ21 วินาที สุดถึง100เอาแบบสับเกียร์แบบ ไม่สับเกียร์แบบเหมือนชาวบ้านทั่วไปแต่ถามว่าเวลาขับจริงๆอ่ะมันไม่ได้12 วิหรอกครับ อย่างน้อยก็คือให้มันทะเยอทะยาน ไม่มันเย่อเย่อเย่อหน่อยอ่ะนะครับ ก็พอที่จะ ทำให้รถรู้สึกว่าขับแล้วไม่เหนื่อย ช่วงต้นให้มันมาดีๆนะครับ ช่วงปลายก็ เก็บไว้ <laughs> ไม่ต้องไปขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่รถก็เดี๋ยวนี้ก็ขับได้อย่างมากสุดก็120 120นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว นะครับถือว่าโอเคแล้ว รถบรรทุกก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับนี่รถพ่วงรถอะไรพวกนี้ คงไม่วิ่งเป็นร้อยแน่นอนเพราะว่า หนึ่งทำไมถึงเขาไม่วิ่งเป็นร้อยรู้ไหมครับหนึ่งเฟืองท้ายเขาใหญ่ เฟืองท้ายใหญ่เขาเรียกว่ารอบเร็ว นะครับรอบเร็วเฟืองท้ายใหญ่ ส่วนกระบะนี่จะเป็นรอบเล็กนะครับเฟืองท้ายรอบอืดหรือรอบคาน มันจะช้านะครับ เพราะว่าถ้าทำไมเขาถึงทดเฟืองท้ายมาต่ำสาเหตุเกิดจากหนึ่ง ทำให้รถนั้นสามารถทะเยอทะยานแล้วก็ได้ความเร็วที่สูงขึ้น แล้วก็รถเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็ ทางวิศวกรได้คำนวณมาแล้วว่ารถขนาดนี้ใช้เฟืองท้ายเบอร์นี้ กับเครื่องยนต์ประมาณนี้ ครับแล้วได้อัตราสิ้นเปลืองขนาดนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันไหมนะครับ แต่อย่างของ Revo เนี่ย 12 43 10 เออ 12 43 เป็นเฟืองท้ายที่เหมาะสมแล้ว นะครับแต่ถ้าอยากให้ดีก็คือ ทดสัก 3.3 3.3 ผมไม่แน่ใจฟันเฟืองนะ น่าจะประมาณ 40 13 40 13 ก็โอเคครับ ลดมาอีกสักเบอร์หนึ่งแต่อาจจะอืดๆหน่อย แต่มันก็จะได้ไหลไหลปลายนะครับ ความเร็วก็อาจจะตรงกว่าเดิมนะครับ ตรง เพราะว่าเฟืองท้ายของ Revo คันนี้ 3.583 3.583 ก็ 12 43 อย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วน Isuzu D-Max ตัวใหม่ล่าสุด 1.9 3.7 นะครับ 3.7 ก็ 10 40 43 11ลองไปหาดูแล้วกันเนาะเอา 43 ตั้งหารด้วย 11 ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็อยู่ประมาณนั้นแหละ นะครับ 3.727 นะครับ ก็คือ Revo ไอ Vigo Champ เคยเอามาใช้อยู่ นะครับ 3.727 นี่ก็โอเค นะครับ ตัวยกสูงด้วย ตัวเตี้ยก็ใช้ 3.583 นะครับ ก็คือเอาเฟืองท้าย Vigo นั่นแหละมาใส่ นะ เฉพาะตัวเตี้ยนะ แล้วก็มาเป็นตัวสูง ตัวสูงก็ตัวนี้ก็จะเป็น 3.8 3.58 นะครับ 3.583 นะครับ โอ้ วันนี้รัวครับ บอกเลยเบอร์เบอร์ครับ มาจาก นะครับเพิ่งไปศึกษาหาความรู้นอกสถานที่มาเบลอครับ เบลอจัด ต้องขออภัยนะครับ เบลอมาก